แบงก์ชาติหนุนคนไทยใช้บัตรพลาสติกแทนเงินสด ช่วยลดต้นทุนพิมพ์ธนบัตรปีละนับหมื่นล้านบาท สถิติตลาดทุนไทยช่วงหลังสงกรานต์ติดตามแนวโน้มและท่าทีของไทยต่อการเข้าร่วม ที พี พี เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงการทุจริตคอร์รัปชันคณะกรรมการธุรกิจสตรีหอการค้าไทย ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดเสวนาภายใต้คนโกงไม่คบ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการเจาะข่าวเล่าความกับดิฉัน AVASADA ปกมนตรีค่ะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันแบบนี้นะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะ บ้านเรานะคะ คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่คุ้นเคยกับการใช้บัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตแทนเงินสดนะคะ แต่ว่าในต่างประเทศก็ใช้กันแพร่หลายมากเลยทีเดียวค่ะ นโยบายใหม่ล่าสุดของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติก็คือ เรื่องของการผลักดันให้ประชาชนนั้นหันมาใช้บัตรเดบิตแทนเงินสดกันมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยที่มีเหตุผลว่านอกเหนือจากที่ประชาชนเนี่ยจะได้ประโยชน์ต่างๆ มากมายในการใช้บัตรเดบิตแทนเงินสดแล้ว ในส่วนตัวของแบงก์ชาติเองเนี่ยก็ยังจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการประหยัดต้นทุนในการพิมพ์ธนบัตรปีละหลายหมื่นล้านบาทอีกด้วย วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้เป็นอาทิตย์แรกหลังจากสงกรานต์เงินสะพัดนะคะอาจารย์ค่ะก็เริ่มมีการกลับมาพูดถึงบัตรเดบิตกันอีกรอบหนึ่งแล้ว
ครับ ฮะฮะ
จากนโยบายของแบงก์ชาติ
ครับ
มันดีไม่ดียังไงคะอาจารย์
ฮะ ผมว่าคือสังคมที่มีพัฒนาการทางเศรษฐกิจที่มากขึ้นเนี่ยรายได้ต่อหัวคนสูงขึ้นเนี่ยนะฮะ การใช้เงินสดจะลดลง
อ๋อค่ะ
แต่ของเราน่าแปลกนะฮะยิ่ง
ค่ะ
จี ดี พี ขยายตัวยิ่งพัฒนาไปมากขึ้นนะฮะปรากฏว่าการใช้เงินสดของเราต่อ
อืม
จี ดี พี กลับเพิ่มสูงขึ้น
อื
เช่นขณะนี้นะฮะเราใช้เงินสดคือที่แบงก์ชาติพิมพ์เงินสดมาหมุนเวียนเนี่ย
ม ค่ะ
ก็ตกประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พีถือว่าสูงมากนะฮะ
อื ม ค่ะ
เดิมเนี่ยเราเราเท่าที่ผมจำได้เนี่ยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เอง นะก็คือขนาดนี้
อืม
จี ดี พี ของเราประมาณ สิบเอ็ด ล้านล้านบาทเนี่ย
อืม
นะมันก็จะมีเงินสดหมุนเวียนอยู่ประมาณสักเต็มที่ก็ประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะไปกันไปใช้บัตรเดบิตบัตรเครดิตต่างๆเพิ่มมากขึ้นใช้พวกเช็คต่างๆเพิ่มมากขึ้นแต่ของเราเนี่ยนะฮะตอนนี้กลับกลายเป็นว่าขึ้นมาเป็น
ค่ะ
สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าว่าว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยระบบการเงินของเรามันไม่ได้พัฒนาไปตามเอ่อ
จี ดี พี
จี ดี พี นะฮะ
หรือจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นเลย
ครับ ผมเปรียบเทียบง่ายๆเลยกรณีเทียบกับประเทศจีน
ค่ะ ค่ะ
ของเราล้าหลังกว่าเขามากครับทั้งที่เศรษฐกิจจีนเนี่ยยังไม่ได้ดีกว่าเราในแง่ของรายได้ต่อหัวนะฮะ
ค่ะ
ถึงว่า จี ดี พี ของเขาเนี่ยใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลกแล้วเนี่ย
แต่คนจนยังเยอะ
คนจนยังเยอะกว่าเราเยอะฮะนะคนมีรายได้ต่อหัว
อืม
สี่พัน กว่าล้านเหรียญ สี่พัน กว่าเหรียญต่อคนต่อปีของเราตอนนี้
ค่ะ
ห้าพัน กว่าเหรียญต่อคนต่อปีนะฮะเราก็มากกว่าเขาอยู่พอสมควรสัก
ค่ะ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะแต่ปรากฏว่าของเราเนี่ยใช้บัตรเดบิตนี่นะฮะนะบัตรเงินสดแทนเงินสดเนี่ยประมาณสักสามสิบกว่าล้านใบสามสิบเจ็ดล้านใบ
อืมค่ะ
ของจีนนะครับเท่าที่ผมเช็คดูล่าสุดเนี่ย ส พันหกร้อย กว่าล้านใบฮะจากประชากรสามพันสามร้อยกว่าล้านคนแสดงว่าคนจีนเนี่ยใช้บัตรเดบิตนี่นะฮะสองใบต่อหนึ่งคนแต่ของเราเนี่ยนะครับเอ่อเอ่อสองคนต่อหนึ่งใบ
อืม ค่ะ ค่ะ สองคนต่อหนึ่งใบกับสองใบต่อหนึ่งคนค่ะ
<laughs> ตรงข้ามมาเลยนะ นะฮะ
มันเป็นเพราะว่าเมืองจีนเขามีโปรโมชั่นมีอะไรจูงใจไหมคะอาจารย์ ของเราบัตรเดบิตดูมันโปรโมชั่นน้อยนะไม่เหมือนบัตรเครดิตค่ะ
เอ อ ใช่ครับ น้อยมากน้อยมาก แล้วบางทีกันใช้ผ่าน เอ ที เอ็ม มันถูกหักถูกหักค่าธรรมเนียมไอ้นู่นนี่เยอะแยะหมดด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้แตกต่างกับบัตรเครดิตนะฮะบัตรเครดิตของเราเนี่ยจะดีกว่าใช้เงินสด
อืม ดีกว่าค่ะเติมน้ำมันก็ลดราคาอะไรก็ลดหมดทานอาหารอะไรต่ออะไรแต่บัตรเดบิตยังพัฒนาน้อยแล้วก็ช้า
นะใช้ ครับ อ่าใช่ครับครับครับ ยังพัฒนาน้อยกว่าบัตรเครดิตนะฮะครับ
แต่ข้อดีของการที่ใช้ก็คือคนกลุ่มใหญ่กว่าบัตรเครดิตจะสามารถใช้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับครับ
เพราะเพียงแค่มีเงินในบัญชี
ครับครับ
ค่ะ
ก็ผมคิดว่าทำให้คนในระดับกลางลงล่างเนี่ยมีโอกาสคือถือเงินสดน้อยลงซึ่งมันก็ดีหลายอย่างนะฮะซึ่งอันนี้แบงค์ชาติคงชอบแน่ๆซึ่งแบงค์ชาติก็อ้างใช่ไหมครับว่าปีหนึ่งเนี่ยเสียเงินพิมพ์แบงค์ออกมาหมุนเวียนใหม่ปีหนึ่งเป็นหมื่นล้าน
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งซึ่งก็คงจะเป็นจริงเพราะอะไรครับพอแบงค์ใบหนึ่งมันใช้ได้ไม่กี่ครั้งนะครับเดี๋ยวมันก็เริ่มเปื่อยแล้วนะฮะนะก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่เรื่องต่างใหม่นะฮะ
เดี๋ยวมันก็เก่าแล้วเปื่อยต้องมาหมุนใหม่ค่ะ
ยิ่งบ้านเรายิ่งยิ่งโอ้เราก็ยังใช้เงินในตลาดสดในอะไรต่างๆมากเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นแบงค์มันจะชำรุดได้รวดเร็วมากนะฮะและข้อสำคัญคือว่าเวลาใช้เงินสดมากๆเนี่ยมันทำให้ขบวนการอาชญากรรมอะไรต่างๆเนี่ยขยายตัวตัวอย่างเช่นอะไรครับกระบวนการการฟอกเงินนะคนต้องการเอาเงินสดมาเนี่ยมันจะทำให้การการตรวจสอบมันจะยากลำบากใช่ไหมฮะนะทำให้กระบวนการเนี่ยกระบวนการฟอกเงินที่เกี่ยวกับคดีอาชญากรรมต่างๆนะครับการค้ายาค้าอะไรทั้งหลายเนี่ยผมว่าอันนี้จะชอบเงินสดมากนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
และอีกประการหนึ่งก็คือเวลาใช้เงินสดมากๆเนี่ยแน่นอนนะฮะมันก็คงความปลอดภัยในแง่ของการดูแลเงินสดเนี่ยคงยากลำบากนะฮะ
อืม
เช่นพวกกระบวนการค้าปลีกทั้งหลายเนี่ยนะฮะนะครับก็คงก็คงจะมีปัญหาเรื่องการถูกจี้ถูกปล้นถูกอะไรต่างๆออเซเว่นก็ก็
เซเว่นเห็นบอกว่าโดนบ่อยมากใช่ไหมคะเซเว่น
บางทีดึกๆเนี่ยก็บางสาขาที่
ใช่ไหมคะ
ก็จะมีปัญหาอยู่และข้อสำคัญครับก็คือเจ้าหน้าที่ค้าปลีกเองเนี่ยนะครับหรือแม้แต่แม่ค้าในตลาดสดเนี่ยเขาก็ต้องต้องระวังมากเลยเรื่องเงินทอนเงิน
เขา ค่ะ
และทำให้ช้ามากสังเกตดูไหมครับว่าเวลาเราไปช้อปปิ้งตามซูเปอร์มาร์เก็ตใน
ค่ะ
department store อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะหรือว่าพวกพวก
ค่ะ
discount store ทั้งหลายเนี่ยโอ้โหพนักงานเนี่ยดีดแบงค์แล้วดีดแบงค์อีกนะฮะเพื่อเพื่อทำให้มันไม่ไม่ไม่ทอนเกินอะไรเงี้ยมันเนี่ยแล้วคิดดูว่าการดีดแรงๆอย่างเงี้ยแบงค์แบงค์มันใช้ได้สักกี่ครั้งกันเชียว
อืม อืม ค่ะ อ๋อมันยิ่งพังง่ายเข้าไปใหญ่
นะฮะ ยิ่งพังง่ายเข้าไปฮะฉะนั้นผมว่าการโปรโมทให้ใช้บัตรเครดิตเพิ่มมากขึ้นแต่ว่ายังไงก็ตามต้องมีความความเป็นธรรมนะฮะหมายว่าสถาบันการเงินเนี่ยต้องเป็นธรรมแก่ผู้ใช้เงินก็คือประชาชนนั่นแหละนะฮะว่าเออใช้แล้วเนี่ยจะทำให้เออนะครับได้รับประโยชน์ยังไงนะอะไรต่างยังไงคือแทนที่จะไปไปเก็บค่าธรรมเนียมของเขาหรือว่าว่าทำให้เขามีภาระเพิ่มมากขึ้นต้องอำนวยความสะดวกให้แก่เขาใช้แล้วเนี่ยมีความคล่องตัวนะฮะนะครับก็เห็นได้ชัดว่าเออวัฒนธรรมอันเนี้ยผมเชื่อว่ามันจะทำให้เออนะครับพฤติกรรมการบริโภคแบบอย่างการใช้ชีวิตเนี่ยนะฮะซึ่งมันต้องใช้เงินเป็นสื่อกลางเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนได้
ค่ะ ค่ะ อืม เก็บค่าธรรมเนียมอย่างเดียว อืม ค่ะ อืม อย่างเมืองจีนนี่เขามีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
นะฮะ โอ้เมืองจีนผมคิดว่าหลายรูปแบบครับนะแต่แน่ๆก็คือว่าเออ ก็คือการที่คนจะไปช็อปและคนจีนก็ไม่ใช่ว่ามีเงินมากมายนะฮะบางคนว่าเอ๊ะมี
ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ
มีปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยว
รวยมันก็มีเป็นแค่ครีมไม่กี่คน
ไอ้ รหัสแรงต่างหายไปต่างๆแล้วจะไปถูกถูกค้นพบเจอแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เงินอาจจะหมดแบงค์หรือเปล่านะฮะผมว่าถ้าเผื่อเป็นคนระดับกลางลงล่างเนี่ยเขาไม่ได้ฝากเงินแบงค์มากมายอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่จะทำให้เงินที่ฝากมาเก็บออมมาสะสมมาหายวับปกตาคงก็คงก็คงจะจะจะไม่ใช่ปัญหาที่ที่หนักหน่วงรุนแรงนะฮะ
อืม ค่ะ
ผมว่าจีนเองเนี่ยเขาคงมีนโยบายต่างๆก็คือว่าถ้าเผื่อว่าคุณไปจ่ายเงินในเคาน์เตอร์โดยใช้บัตรเดบิตเนี่ยนะฮะหนึ่งมันจะรวดเร็วนะนะปั๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วสองก็คืออาจจะมีโปรโมชั่นด้วย ว่าเออถ้าคุณมาใช้บัตรเดบิตเพิ่มมากขึ้นนักศึกษาจีนเนี่ยเท่าที่ผมไปคือเนื่องจากเอ่อเอ่อผมดูแลสถาบันกิจการปัญญาภิวัฒน์อยู่ไหมฮะเราก็ต้องมีเอ็ม
อืม ค่ะ
โอ ยู กับกับมหาวิทยาลัยในจีนหลายแห่งนะแล้วก็ไปเยี่ยมชมเขานะปรากฏว่าเด็กไม่ใช้เงินสดเลยฮะ
อืม
ทุกอย่างนะครับจ่ายตั้งแต่แม้แต่ไปไปเข้าไปกินข้าวในในแคนทีนของเขาเนี่ยนะก็ไม่กี่ไม่กี่หยวนแหละครับเขาก็ใช้บัตรบัตรบัตรเดบิตนี่แหละนะในการรูดเอานะฉะนั้นมันใช้อย่างกว้างขวางมากนะฮะหรือว่าเด็กจะไปจ่ายค่ารถเมล์ค่าอะไรต่างๆทุกอย่างมันเป็นบัตรเดบิตหมด
อืม ค่ะ อ๋อ อืม เพราะฉะนั้นก็ดีประหยัดไม่ต้องจ่ายคูปองด้วยสมมุติแคนทีนก็ไม่ต้องขายเป็นคูปอง
แล้วก็ ครับ ใช่ครับ และข้อสำคัญเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เราต้องใช้แรงงานของเราให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นเพิ่ม
ค่ะ
productivity หรือว่าประสิทธิภาพของแรงงานเพราะค่าจ้างมันเพิ่มขึ้นไงฮะ
ค่าจ้างเพิ่มแล้วค่ะเดือนนี้ค่ะ
นะครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยการใช้บัตรเดบิตอันนี้มันจะทุ่นแรงของเอ่อการนับเงินการอะไรต่างๆที่เป็น labor intensive หรือว่าใช้แรงงานเข้มข้นเนี่ยลงไปได้เยอะเลยและนี่คือตัวแปรของการปรับตัวของผู้ประกอบการที่มุ่งสู่การปรับตัวเข้าหาต้นทุนค่าแรงงานที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับฉะนั้นแรงงานหนึ่งคนเนี่ยถ้าเขาใช้
ค่ะ อืม
กระบวนการแบบนี้นะฮะเขาจะทำงานได้เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นทำงานด้วยความสบายใจเพิ่มมากขึ้นเพราะรู้ไงว่าว่าไอ้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันโอกาสที่จะจะเสียหายหลอกลวงเนี่ยมันจะน้อยกว่าเยอะเลยนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็ต้องดูแลด้วยนะฮะเพราะว่าคดีอาชญาคนไทยนี่จะเก่งมากเรื่องคดีอาชญากรรมใหม่ๆพวกนี้นะฮะ
อืม อืม
อาชญากรรมออนไลน์ทั้งหลายอะไรพวกนี้นะฮะนะฉะนั้นเออมันคงต้องมีการร่วมมือกันในหลายๆภาคส่วนนะฮะ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่แบงก์ชาติเริ่มจะผลักดันแต่มันจะมีแนวโน้มสำเร็จไหมคะอาจารย์สำหรับบ้านเรา
ผมว่าถ้าผลักดันจริงๆนะฮะโดยการร่วมมือกันแต่ว่า
จะใช้เวลานานไหม
คือแบงก์ชาติคงมีนโยบายอย่างเดียวไม่พอนะฮะนะผมว่าความร่วมมือกับสถาบันการเงินความเอ่อการเผยแพร่องค์ความรู้เหล่านี้นะฮะการสร้างความสะดวกให้แก่ประชาชนเนี่ยนะฮะสร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชนสร้างให้ประชาชนรู้สึกว่าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยมันดีกว่าระบบเดิมนะผมว่าอันเนี้ยผมว่าจะจะจะทำให้โอกาสในการผลักดันอันนี้เนี่ยขยายตัวได้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม แต่แบงก์ชาติพูดอะไรแบงก์พาณิชย์ก็สนองตอบรับอยู่แล้วนะคะอาจารย์
ครับแต่ว่าถ้าครับถ้าเบื่อนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามก็อาจจะได้ไปบางพันธิตมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเบื่อเนี่ยใช้กด เอ ที เอ็ม ข้ามเขตบางทีก็ต้องเสียเงินอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งอันเนี้ย่นะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นตัวแปรที่ที่เอ่อถ้าช่วยกันส่งเสริมนะฮะที่ทำให้
อ่าใช
ภาระอันนี้ของประชาชน
โอนเงินระหว่างแบงก์อีกนะคะก็จะค่าธรรมเนียมก็จะแพง
อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ครับอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะผมคิดว่าเออถ้าเผื่อเราไปคำนึงว่าเอ๊ะมันอะไรได้พวกนี้มันสร้างรายได้อะไรอะไรอะไรมากหรือเปล่าเทียบกับผลประโยชน์ที่ได้รับนะเพราะว่า
อืม
เงินเหล่านี้มันจะหมุนเวียนอยู่ในระบบแบงก์
ค่ะ
คนเอาเงินไปฝากบัญชีแบงก์จะขยายตัว
อ๋อใช่เพราะว่าแทนที่เขาจะเก็บเงินไว้ในกระเป๋าสมมุติรับเงินเดือนมาหมื่นห้าแทนที่จะเก็บไว้ในกระเป๋าหมื่นห้าเขาก็ไปไว้แบงก์
ฮะบัญชีแบงก์ขยายตัว อ่าใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับนะฮะ แบงก์ก็ได้รับประโยชน์ในส่วนนี้ฉะนั้นเอ๊ะแล้วทำไมจะต้องไปเอาประโยชน์ในแง่ของค่าไอ้การโอนอะไรพวกนี้นะฮะนะผมว่าลองคิดดูให้ดีๆนะทำกันทั้งทั้งองค์คาพยพเนี่ยก็จะช่วยได้มากครับ
ใช่ค่ะ อ่าถูกค่ะ ค่ะเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเอ่ออาจารย์มองว่าอีกสักใช้เวลานานไหมคะบ้านเรามันถึงจะเจริญขึ้นมาได้ในแง่นี้
ผมคิดว่าตอนนี้ช้าเกินไปแล้ว
ค่ะ
นะอย่าให้เราให้ประเทศที่โอ้โหยังมีภาคชนบทใหญ่โตมโหฬารยังมีความยากยากจนมากมายเป็นร้อยล้านคนอย่างจีนเนี่ยแซงหน้าเราได้ยังไง
อืม
นะฮะปีที่ผ่านมานะครับจีนใช้เงินผ่านผ่านบัตรเครดิตเดบิตโดยเฉพาะอย่างเดบิตซึ่งเป็นส่วนใหญ่นี่นะฮะ
อืม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านล้านเหรียญสหรัฐครับ
โอ้โห
นะฮะใหญ่กว่า จี ดี พี ทั่วทั่วโลกเนี่ยสามเท่าตัว
ค่ะ
นะฮะ นะครับ
แล้วถ้าแบงก์ชาติประหยัดเงินค่าพิมพ์แบงก์ได้ปีละเป็นหมื่นหมื่นล้าน
ครับใช่ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็เอามาทำอย่างอื่นได้อีกใช่ไหมคะ
ถ้ามีเงินได้อีกใช่ครับครับเพราะว่าแบงก์ชาติปกติก็ก็บริหารบางทีก็ขาดทุนอยู่แล้วเพราะบางทีอะไรครับต้องไปดูแลเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนด้วยอะไรต่างๆใช่ไหมฮะก็ลดภาระลงไปได้เยอะฮะลงพิมพ์ธนบัตรธนบัตรของแบงก์ชาติ
<laughs> ค่ะ ลงกระสอบ
ที่ว่า คงไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์แบงก์กันทั้งวันทั้งคืน
ค่ะ อ๋อค่ะตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นแนวทางที่แบงก์ชาติเขาคิดขึ้นมาเพราะว่าคงไปดูแล้วล่ะประหยัดเงินตรงนี้ได้ก็ดีกว่าเอามาใช้อย่างอื่นได้นะคะก็เป็นแง่คิดหนึ่งสำหรับวันนี้วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อในเจาะข่าวเล่าความค่ะ
แบบที่เป็นอยู่นะฮะ ครับ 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 ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
อาร์ โอ อีก็คือ
ค่ะ
Return on Equity บอกถึงเลยบอกถึงความสามารถว่าบริษัทนี้เก่งไหมนะแข่งขันกับคู่แข่งขันนี่ได้ไหม แล้วก็มีความสามารถในการทำกำไรดีไม่ดี Golden Ratio หรือว่าอัตราส่วนที่สำคัญที่วอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีหุ้นโลกเขาบอกว่าก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น standard
ค่ะ
ถ้าเกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์โอ้เก่ง เกิน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่โอ้เยี่ยมนะ ต่ำกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์หาไม่ไม่ไม่ค่อยไหวนะแต่ถ้าติดลบเนี่ยหนีเลยเพราะว่าเน่านะเนี่ยจำง่ายๆแค่นี้
อืม อืม ค่ะ
ท่านก็จะไม่เสี่ยง
ด้วยประสบการณ์กว่า แปดสิบ ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher and Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase สอง เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคม และความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียว ในรายการเจาะข่าวเล่าความ กับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่